สวัสดีครับทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับผมได้เข้ามาอ่านกระทู้นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการใช้งานหรือว่าข้อสงสัยในการใช้ตัว Microsoft Excel นะครับ คือประเด็นของเจ้าของกระทู้เนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลตามตารางสีฟ้านะครับ และก็อยากแปลงข้อมูลตามตารางสีฟ้าให้เป็นตารางสีเขียวที่อยู่ทางด้านขวามือเนี่ยนะครับ ซึ่งก็มีคนตอบกระทู้นะครับ บอกว่าให้ไปค้นหาในเรื่องของ Unpivot บน Power Query นะครับ ผมก็จะมาสาธิตให้ทุกท่านดูว่าวิธีการปรับแกนจากตัวที่เป็นหัวตารางเนี่ยนะครับให้มาเป็นตารางสีเขียวเนี่ยนะครับ ให้จากหัวตารางมาเป็นตัวที่เป็นค่าข้อมูลในแต่ละโรทำอย่างไรนะครับ โดยใช้วิธี Unpivot นะครับ ผมก็เลยเอาข้อมูลจากรูปภาพในพันทิปนะครับมาคีย์ใน Excel ที่ผมมีนะครับ ซึ่งวิธีการง่ายๆเลยนะครับ ให้ท่านกด อันนี้ผมขออนุญาตกด Ctrl Shift แล้วก็ลูกศรขวาแล้วก็ลูกศรลงนะครับ มันจะคุมตารางทั้งหมดที่มีของเรานะครับ เสร็จแล้วให้ทุกท่านกด Ctrl T ครับ เสร็จแล้วมันก็จะถามว่าอ่ะอันนี้คือช่วงที่เอ่อที่เป็นตารางของคุณใช่หรือไม่นะครับ แล้วผมก็ติ๊กในส่วนที่เป็น my table has header นะครับ ซึ่งบอกว่าอ่ะ table หรือตารางนี้นะครับ มีหัวตารางด้วยนะ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกท่านไปที่ Data ครับ เสร็จแล้วไปที่ From Table นะครับ มันก็จะมาเข้าหน้านี้ วิธีการง่ายๆเลยครับ อยากแปลงตาราง ที่เป็นหัวตารางเนี้ยนะครับ ให้เป็นค่าข้อมูลนะครับ ให้ทุกท่าน เดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปใหม่ ให้ทุกท่านคลิกเมาส์คลิกซ้ายนะครับที่ Store หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนไปให้สุดครับ แล้วก็กด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิก Store สิบ ก็คือการคุมตั้งแต่คอลัมน์ที่เราต้องการ ตั้งแต่คอลัมน์แรกจนถึงคอลัมน์สุดท้ายนะครับ แล้วก็ไปที่ Transform ครับ แล้วก็กด Unpivot Column ครับ เสร็จแล้ว เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ซึ่ง Unpivot Column เนี่ย มันก็คือการหมุนแกนจากคอลัมน์เป็น row นะครับ ก็คือจากหัวตารางมาเป็นค่าข้อมูลในแต่ละแถวนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ